เขมรถึงกับงงตาแตกเลยนะครับเมื่อไปเจอหลักฐานใน Google Street View ว่าปราสาทตาเมือนธมเนี่ยทำไมไม่มีคนเขมรอาศัยอยู่เลยแม้แต่คน มีแต่คนไทยอยู่เต็มทั่วทุกพื้นที่ไปหมด ไม่ว่าจะเป็นทหารหรือเป็นประชาชนธรรมดาทำไมแถวๆนั้นถึงมีแต่คนไทยทั้งๆที่มันเป็นพื้นที่ของเขมรอีหยังวะ ก็กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกเกี้ยวกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้ คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนะแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังชงนงงวยกันอยู่เลยนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปราสาทตาเมือนธมที่กำลังเป็นดราม่าอยู่ณปัจจุบันนี้นี่แหละ ย้อนกลับไปประมาณสัก 4 วันที่ผ่านมา มันมีดราม่าคนเขมรจำนวนหนึ่งนะครับได้มายืนแหกปากตะโกนร้องเพลงชาติเขมรที่ปราสาทตาเมือนธมที่จังหวัดสุรินทร์ของประเทศไทยเรา ในตอนนั้นเนี่ยทหารไทยของเราก็รีบเข้าไปไล่แล้วก็ตรวจสอบว่าเฮ้ยจะมาร้องเพลงชาติเขมรบนแผ่นดินไทยแบบนี้ได้ยังไง และสุดท้ายมันก็เลยทำให้ทหารไทยเนี่ยมีปัญหากับทหารของทางฝั่งกัมพูชานะครับ เห็นบอกว่าถ้าหากไทยอยากจะโป้งป้างกับเขา พวกเขาก็พร้อมที่จะโป้งป้างตอบกลับมาเช่นเดียวกัน เพียงแต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับประมาณสักไม่เกิน 24 ชั่วโมง อยู่ดีๆ ทหารยศใหญ่ของเขมรคนเดิมที่มีปัญหากับไทยก็ได้เดินทางเข้ามาขอโทษขอโพยทางฝั่งไทยซะอย่างนั้นแบบเงียบๆ ซึ่งเรื่องนี้ทางสื่อไทยก็ได้มีการรายงานข่าวเอาไว้ใหญ่โตเลยนะครับ เพียงแต่สื่อเขมรเนี่ยเงียบกริบแทบจะไม่ทำข่าวกันเลยซากกระซือ อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องเกี่ยวกับปราสาทตาเมือนธมเนี่ยในสายตาของคนเขมรเขานี่คือเป็นของพวกเขาแบบ 100%แถมไปเจอหลักฐานใน Google Map ด้วยนะครับที่ Google Map ดันระบุว่าปราสาทตาเมือนธมตั้งอยู่ในพื้นที่ของเขมร เพียงแต่เรื่อง Google Map เนี่ยต้องทำความเข้าใจไว้นิดนึงนะครับถ้าเขมรเขา search คำว่าปราสาทตาเมือนธมมันก็จะอยู่ที่ฝั่งเขมร แต่ถ้าคนไทยเรา search ใน Google Map Google Map ก็จะบอกว่าอยู่ที่ฝั่งไทยเรา แต่มันมีอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้คนเขมรต้องถึงกับตาโตเลยนะครับ เนื่องจากมันมีอินฟูเขมรคนหนึ่งต้องการที่จะพิสูจน์ว่าปราสาทตาเมือนธมเป็นของเขมรจริงๆ ก็เลยมีการกดเข้าไปดูใน Google Street View ซึ่งใน Google Map เนี่ยมันจะมีฟังก์ชัน Google Street View ที่เราสามารถจะเข้าไปดูสถานที่จริงได้เลยนะครับ แล้วพออินฟูเขมรคนนี้กดเข้าไปก็ถึงกับตาถลนออกนอกเบ้ากันเลยทีเดียว เพราะไปเจอว่าพื้นที่ในบริเวณแถวๆนั้นมีแต่คนไทยล้วน ไม่มีคนเขมรสักหนึ่งหน่อ แถมแถวนั้นเนี่ยก็มีแต่สถานที่ราชการที่เป็นของไทย มีทหารไทย มีประชาชนชาวไทยที่ใช้ชีวิตอยู่กันอย่างปกติ แล้วแต่ละสถานที่เนี่ยก็มีการระบุเอาไว้ชัดเจนว่าเป็นของคนไทยนะครับ เนื่องจากมันมีป้ายแถวๆนั้นที่เป็นของคนไทยทั้งหมดเป็นภาษาไทย ซึ่งคนเขมรก็เลยค่อนข้างจะงงว่าเฮ้ยทำไมแถวๆนั้นมันถึงไม่มีคนเขมรอยู่เลย จริง ๆ มันต้องเป็นพื้นที่ของกัมพูชาสิ ปราสาทตาเมือนธมตอนนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้กลายเป็นพื้นที่ของคนไทย ก็มีการตั้งข้อสงสัยเอาไว้แบบนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ เรื่องของปราสาทตาเมือนธมเนี่ยพื้นที่แถวๆนั้นต้องบอกว่าจริง ๆ มันก็เป็นของประเทศไทยเรานี่แหละ เพียงแต่ที่เขมรเข้าใจว่าเป็นของพวกเขาเพราะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คนเขมรเคยหลบหนีมาอยู่ที่บริเวณแถวๆนั้นนะครับในยุคของเขมรแดง เพราะถ้าคนเขมรหลบเข้ามาอยู่ในบริเวณแถวๆนี้เขมรแดงก็ไม่กล้าที่จะข้ามฝั่งมานะครับเนื่องจากมันเป็นพื้นที่ของประเทศไทยก็เลยเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วหลังจากที่อพยพมานะครับสักพักพอมันนานเข้าพวกเขาก็เลยเข้าใจว่ามันเป็นพื้นที่ของคนเขมรซะอย่างนั้นแล้วก็มีเรื่องแปลกอีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องเกี่ยวกับปราสาทตาเมือนธมเนี่ย Google เนี่ยบอกว่าอยู่ทางฝั่งกัมพูชาอันนี้พวกเขาดันเชื่อนะครับแต่พอ Google บอกว่าเกาะกูดเป็นของไทยอันนี้พวกเขาดันบอกว่า Google มั่ว Google ไม่มีความเป็นมืออาชีพนะก็งงๆกับตรรกะของคนเขมรเขาเหมือนกันนะสรุปแล้วพวกมะลึงจะเอายังไงกันแน่คล้ายๆกับเรื่องประเพณีสงกรานต์นี่แหละตอนที่ยูเนสโกประกาศว่าไทยเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์คำนี้คนเขมรดันบอกว่ายูเนสโกเป็นองค์กรที่ไม่มีความเป็นมืออาชีพแต่ตอนที่ยูเนสโกบอกว่าวัดอังกอร์เป็นมรดกโลกก็บอกว่ายูเนสโกเป็นองค์กรที่น่าเชื่อถือได้ซะอย่างงาน ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์ของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบความจริงว่าแถวแถวปราสาทตาเมือนธมเนี่ยมันมีแต่ชุมชนที่เป็นชุมชนของคนไทยมีแต่ทหารไทยมีแต่คนไทยอยู่ทั่วทุกพื้นที่ไม่มีคนเขมรเลยแม้แต่หนึ่งหน่อคนเขมรเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าเพราะผู้นำของเรานั้นขี้ขลาดเก่งแต่กับคนเขมรแต่กับพวกเสียมแล้วก็เวียดนามไม่เคยจะกล้าหืออืออะไรกับพวกเขาเลยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นในบริเวณนั้นจริงๆจะขอเป็นทหารอาสาที่จะไปร่วมรบกับพวกเสียมผมต้องการที่จะปกป้องพื้นแผ่นดินของเขมรไม่ให้ตกเป็นของคนอื่นเหมือนที่ผ่านๆมาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าคนใหญ่คนโตของเราปล่อยให้พวกเสียมบุกยึดพื้นที่ดินแบบนี้สักวันหนึ่งเขมรจะไม่มีแผ่นดินที่เป็นของตัวเองคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพื้นที่แถวนั้นทำไมมีแต่ทหารของพวกเขาทำไมถึงไม่มีทหารของเราไปอยู่บริเวณนั้นบ้าง ทำไมคนใหญ่คนโตของเราหรือทหารของเราถึงไม่เข้ายึดพื้นที่นั้นกลับมาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมทุกคนถึงไม่ฟังนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตบ้างเขาก็บอกอยู่ว่าพื้นที่นั้นยังคงอยู่ในข้อพิพาทยังไม่ได้ตกเป็นของใครเห็นมีคอมเมนต์หลายต่อหลายคนบอกว่าควรที่จะมีการเข้ายึดพื้นที่ กัมพูชาเราทำไมจะต้องสร้างสงครามขึ้นมาอีกด้วยในเมื่อยังมีหนทางแก้ปัญหาที่ดีกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นทางการทูตหรือว่าการใช้กฎหมายระหว่างประเทศมันอาจจะใช้เวลานานแต่ก็ยังดีกว่าใช้ความรุนแรงเพราะไม่รู้ว่าจะมีการสูญเสียอีกกี่ชีวิตคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยเห็นว่าเวียดนามยังเอาแผ่นดินของเขมรได้แล้วทำไมเขาถึงจะเอาไม่ได้พวกเขากล้าที่จะใช้กำลังทหารเข้ายึดพื้นที่ไม่สนกฎหมายระหว่างประเทศทั้งเวียดนามและคนไทยพวกเขามีนิสัยที่เหมือนกันคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพื้นที่นั้นมีคนของพวกเขามันก็ต้องมีคนของพวกเราสิทำไมเราถึงต้องไปเกรงใจพวกเขาด้วยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าใน Google ระบุ 100% ว่าอยู่บนพื้นที่ของเขมรทำไมถึงไม่เข้ายึดพื้นที่คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหลักฐานใน Google Map มันเป็นหลักฐานที่เชื่อถือไม่ได้ไม่สามารถเอาไปอ้างอิงตามหลักสากลเราต้องอ้างอิงตามแผนที่ฝรั่งเศส เพราะเป็นหลักฐานที่ได้ตกลงกันในทางการทูต ส่วนเรื่องของ Google Map กรุณาอย่าเอามาพูดอีกเพราะจะทำให้ชาวบ้านชาวช่องเขานั้นหัวเราะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอีกไม่นานก็น่าจะเกิดการปะทะถ้าทหารไทยไม่ยอมออกจากพื้นที่ของกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแก้ง่ายๆก็ให้อ้างอิงจากแผนที่ฝรั่งเศสกับประเทศไทยปี 1970 มีการระบุเอาไว้อย่างชัดเจน ว่าพื้นที่ตรงไหนที่เป็นของเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากฎหมายระหว่างประเทศก็มีทำไมถึงไม่ไปฟ้อง ถ้าปล่อยให้นานวันเข้าแบบนี้สุดท้ายปราสาทตาเมือนธมก็คงจะตกไปเป็นของพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกคนไทยกล้าดียังไงทำไมถึงไปตั้งรกรากอยู่บนแผ่นดินของเขมรยาวนานจนถึงทุกวันนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเพราะผู้นำของเขมรไม่สนใจที่จะปกป้องพื้นที่ของประเทศ คนไทยและเวียดนามก็เลยเข้ายึดพื้นที่ พวกเขาต้องการสิ่งที่พวกเขาอยากได้อยู่เสมอ และไล่คนเขมรให้ไปอยู่ที่อื่น ถ้าใครไม่ยอมไปมีสิทธิ์ที่จะได้ไปคุยกับรากมะม่วง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากรุณาอย่าเอา Google Map มาอ้าง เพราะ Google Map ก็ระบุเหมือนกันว่าเกาะกูดเป็นของพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมทหารกัมพูชาถึงไม่อยู่ในบริเวณพื้นที่แถวนั้นบ้าง จริงๆ ถ้ามีทหารไทยก็ควรที่จะมีทหารกัมพูชา อ่ะก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับ ก็แทบจะ 99.99%เลยนะ คือคนเขมรเขาก็จะมั่นอกมั่นใจมากๆว่าปราสาทตาเมือนธมเนี่ยเป็นของเขาแบบ 100%นะครับ โอ้ก็ปวดหัวเลยนะครับสำหรับคอมเมนต์ของคนเขมรเขา ส่วนสำหรับเรื่องของปราสาทตาเมือนธมเนี่ยเราก็ต้องเกาะติดสถานการณ์กันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วในหลังจากนี้มันจะมีดราม่าอะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า เพราะย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้ปี 67 เนี่ยมันก็เคยมีดราม่าคนเขมรแห่มาร้องเพลงชาติเขมรที่ปราสาทตาเมือนธมมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับแล้วทหารไทยก็ไล่ลงกันไปแล้วครั้งหนึ่งแต่สุดท้ายก็ยังมีโผล่มาร้องเพลงกันอีกนะครับก็ไม่แน่ใจว่าจะต้องการที่มาร้องเพลงที่ปราสาทตาเมือนธมกันทำไมกันนักกันหนา แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละหนึ่งคอมเมนต์ด้วยกันละกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลย สวัสดีและสวีดัสครับ